สนูใบหวายพร้อมนะครับ ใบโต 16.5 มิลครับ ใส่คัน 2 เมตร เอาบ่อยู่ครับ เข้าเบอร์ 18 ครับเมื่อคืนนี้ครับ ลมค่อนข้างจะแฮงครับเมื่อคืน ตอนนี้ก็แฮงนะครับ ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวจะดึงวาวลงให้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 6 โมง 10 นาทีนะครับ เกือบได้ไห้ครับพี่น้อง เอาลงเมื่อกี้ครับ ลงส่องกกพอกเลยนะครับเมื่อกี้ครับ สาวลงมันเลยหัวนะครับเมื่อกี้ ลมล่างบ่มีเลยเมื่อกี้นะครับ นี่ครับตัววาวเฮา อยู่บ่ฮอดเช้าครับผม หมายถึงสนูวาวนะครับ ส่วนว่าวอยู่สอดแจ้งนะครับ ครับ ปล่อยค่อนข้างจะสูงแฮงนะครับท่านผู้ชม ประมาณ 400 นะครับ ปล่อยครับ หลังจากปล่อยเมื่อคืนนะครับ ประมาณ 3 ทุ่มนะครับ ปล่อยเมื่อคืน 2 ทุ่มกว่านะครับ ว่าวอยู่สอดแจ้งนะครับ แต่ธนูขาดนะครับ ประเด็นคือธนูใบหวายพร้อมครับ ขาดประมาณตี 5 นี่แหละครับ คิดว่า เพราะว่าเมื่อคืนลุกมาเข้าห้องน้ำประมาณตี 4 กว่านะครับ ยังดังอยู่นะครับ แต่ยังจะดังทื่อๆ นะครับ เรียบร้อยดีครับ สนูใบหวายพร้อมนะครับ ใบโต 16.5 มิลครับ ใส่คัน 2 เมตร เอาบ่อยู่ครับ เข้าเบอร์ 18 ครับเมื่อคืนนี้ครับ ลมค่อนข้างจะแฮงครับเมื่อคืน ตอนนี้ก็แฮงนะครับ ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวจะดึงวาวลงให้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 6 โมง 10 นาทีนะครับ เชือกที่ใช้นะครับ ตัวนี้ปล่อยนะครับ เป็นเชือกสายพานนะครับ เบอร์ 1.5 มิลนะครับ เอาอยู่นะครับ แต่บ่ติว่ามันตึงนะครับ ตึงมือเอาอยู่นะครับ ตอนนี้ลมค่อนข้างจะเบานะครับ จะเบานี่ครับ ตัววาว เห็นไหมครับ นี่ ลมค่อนข้างจะเริ่มเบาแล้วนะครับ ตอนนี้ เกือบได้ไห้ครับพี่น้อง เอาลงเมื่อกี้ครับ ลงส่องกกพอกเลยนะครับ เมื่อกี้ครับ สาวลงมันเลยหัวนะครับ เมื่อกี้ ลมล่างบ่มีเลยเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ตัววาวเฮา เอาตัวนี้ติดไฟนะครับ แต่ไฟมันเบิดนะครับ พี่น้อง ก็เลยได้ใช้ไฟกระพริบเอานะครับ สอดแจ้ง เข้าสนูขาด ครับ เหมือนเดิมครับ โอ้ย ของตายยังอยู่นี่ เดี๋ยวก็แตกอีกก็เบิดละ อ่ะ นี่นะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ขาดนะครับ หลังจากปล่อยไว้เมื่อคืนนะครับ ลมแฮงอยู่เนาะพ่อใหญ่เนาะ แฮงอยู่พ่อใหญ่
ลมล่างบ่แฮง
ฮะ
ลมล่างบ่มี ลมบนแฮงดีเมื่อคืน
แฮงอีหลีเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ฟังเสียงสนูก็ฮู้เลย
นะครับ ครับ ปล่อยไว้ฮอดเช้านะครับ ครับ เมื่อกี้สาวลงปุ๊บนะครับ เลยหัวนะครับ ลงเข้าซ่องกันเลย
เดี๋ยวมึงได้คืนนี้
เกือบมันได้เสียเงินนะครับ เกือบมันได้ขึ้นกกพอกนะครับ
คันมึงบ่ดึงแล่นมัน
ฮะ
ใช่นั่นแหละพอดีเลย
มันเลยมาข้างบนเนาะเมื่อกี้
อ๋อ ว่าให้ดึงแล่น ดึงแล่น
นี่นะครับ
พุ่นกว้างนึง สาวไปพุ่นก็ให้มันลงนี่ก็บ่เฮ็ดเด้อเพิ่น
ข้างล่างลมก็บ่มีเลยเนาะ
เออ มันบ่มีลมเลยนี่
มีแต่ลมบนนะครับ
มึงไปยืนพุ่น คันมึงบ่ดึงแล่นนี่ มึงอยู่ทางกกไม้พุ่นน่ะยืน พี่สาวไปลงพุ่น
ลมล่างแทบจะบ่มีนะครับ ลมอยู่เพดานประมาณ 300 เมตรนะครับ หรือต่ำลงกว่า 300 เมตรก็คือเบิดเลยนะครับ ลม <laughs> เบิดเกลี้ยงเลย
โอ้ย มันก็ของแม่น